สวัสดีครับ เอฟ ซี ของผมนายภูมิพัฒน์ ธนณัฐเชาวกรกุลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำไก่หางพวง เป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็กเอามาให้ชมนะครับ เป็นไก่หางพวงพิมพ์เล็กซึ่ง หลวงพ่อปานเนี่ยจะสร้างไว้ สำหรับ พระพุทธเจ้าทรงสัตว์เนี่ยมีอยู่ด้วยกันหกพิมพ์ผมก็หวังว่าทุกคนก็คงมีความรู้แล้วนะครับจากคลิปอื่นๆ นะสำหรับคลิปผมเนี่ยก็ประหยัดเวลาในตรงนั้นก็จะมาให้ชม พระแท้พระจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงลักษณะทางธรรมชาติเป็นยังไง เห็นไหมครับลักษณะธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้ ถ้าท่านไปดูของไม่แท้ตาม ที่ต่างๆมันแตกต่างนี้เลย คุณไม่ต้องไปส่องพระได้เลยเห็นปั๊บรู้เลยว่ามันไม่ใช่ สำหรับคลิปผมนี่จะเน้นธรรมชาติ ของการมองเห็น คือลักษณะทางกายภาพว่าเป็นยังไงถ้าท่านไปพบเห็นทรงพระแบบนี้ โอเคใช่เลยนะครับนะดูให้จำว่าลักษณะผิวพรรณด้านหน้าด้านหลังเป็นยังไง ส่วนรายละเอียดนั้น ให้ท่านไปชมคลิปที่ สามร้อยสิบเอ็ด นะครับพิมพ์ว่าภูมิพัฒน์ แล้วก็ไก่หางพวงแค่นี้แล้วก็จะขึ้นมานะครับ อันนั้นคือพูดเท้าความความเป็นมาการสร้างนะครับส่วนคลิปต่อๆไปนี้นะอีกหลายคลิปเนี่ยก็จะให้ เอฟ ซี ได้ชม ผิวพรรณพระแท้ด้านหน้าด้านหลังแค่นั้นเองนะครับ ด้านข้างด้านอื่นๆวิธีการสร้างการทำอะไรไปดูคลิปที่สามร้อยสิบเอ็ดนะครับ สำหรับ องค์นี้นะครับ เป็นไก่หางพวงพิมพ์เล็กนะครับสังเกตยังไงนี่เลยเนี่ยตัวอุตัวอุต้องมาลงตรงกลางแบบนี้เท่านั้นนะ ถ้าไม่ลงตรงกลางเอียงมาทางขวานี่ปลอมทันทีเลยนะครับผิวพรรณอาจใกล้เคียงแต่ถ้าหางตัวอุ ไม่ไม่ตรงตรงนี้นะครับถ้าทะแยงมาเงี้ยผิดเลยครับเป็นพระปลอมทันทีเลยสำหรับพิมพ์เล็กนะครับแต่ถ้าพิมพ์ใหญ่ไม่เป็นไร และต้องมีรอยเนื้อเกินนี่ครับนี่ครับใต้ใต้ปากไก่ลงมาเนี่ยจะมีรอยเนื้อเกินแบบนูนๆอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นรอยพิมพ์แตกประมาณเนี้ยครับ นี่คือไก่หางพวงพิมพ์เล็กหน้าตาจะเป็นเช่นนี้ นะ ไม่ว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ถ้าเราได้ก็โอเคแล้วหรือทุกๆพิมพ์ เราได้ก็โอเคแล้วพุทธคุณพุทธคุณแต่ถ้าเราซื้อขายต้องหาประเภทไก่หางพวงนะครับเพราะราคาเขาหลักล้านขึ้นนะครับหลักล้านขึ้น หรือว่าหลักหลักหลักสองล้านอะไรประมาณนี้ครับสำหรับไก่หางพวงก็ถึง ส่วนพิมพ์อื่นนั้นก็ ตกต่ำลงไปนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ยอดฮิต หายากราคาแพงที่สุดนะครับ อันนี้คือ องค์นี้คือไก่หางพวงพิมพ์เล็กนะครับจุดสังเกตผมบอกผมบอกแล้วว่าตัวอุนี้จะต้องดิ่งตรงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยหางตัวอุต้องหาอย่างนี้นะครับ นะผิวพรรณเช่นนี้ แล้วก็จะต้องมีรอยเนื้อเกินตรงนี้ครับนี่คือด้านหน้าส่วนด้านอื่นนั้นผมจะไม่บรรยายหรอกนะให้ เอฟ ซี เนี่ยชมกันเองแล้วก็จดจำแล้วแคปหน้าจอไปแล้วกันนะครับ คือหาให้ได้แบบนี้นะครับ นี่เลย ชี้ส่วนต่างๆเนี่ยต้องให้ได้ประมาณแบบนี้เลยส่วนยันนั้นอาจจะสวยบ้างไม่สวยมั่ง องค์พระกับไก่ขอให้เป็นเช่นนี้เช่นนี้เลยนะครับบางทีตาไก่ก็จะหลุดบ้างนะครับในบางองค์ แต่มี บางองค์ที่ที่เป็นอย่างนั้นถ้าเราได้มาก็ ก็ถือว่า ไม่สวยนิดนึงแต่ถ้ามีตาของไก่ด้วยพร้อมมันจะสวยมากเลยครับ อขอให้ เอฟ ซี จำลักษณะผิวพรรณนะครับลักษณะทางกายภาพ นะว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กดูยังไงแค่นี้เองนะครับผมจะมา บอกจุดเน้นตรงนี้เองแต่ถ้าจะดูรายละเอียดก็คือต้องดูในคลิปที่สามร้อยสิบเอ็ดนะครับ นะพิมพ์ภูมิพัฒน์แล้วก็ไก่หางพวงเดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาครับเรามาชมด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยนะเป็นรูพุนๆแบบนี้ครับแต่ถ้าเนียนเรียบไม่ใช่แบบนี้คือวางนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับดูของผมนะเออที่สีขาวๆเนี่ยบางคนอาจจะแปลกใจนี่คือผงพุทธคุณ ทั้งสามชนิดรวมกันพอดี มันหกมันเลี่ยมามันก็จะมาติดตามที่องค์พระก็ไม่เป็นไรครับถือว่าสุดยอดครับดี ผมมีลักษณะเลอะๆแบบนี้ประมาณห้าองค์นะ <coughs> ถ้าจำไม่ผิดเลอะๆแบบนี้นะครับเนี่ยคือผิวพรรณของพระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค อาจจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี จำไว้ให้ดีนะครับ นะแคปหน้าจอไปแล้วก็จะได้หาได้ถูกต้องเป็นพระที่แพงนะครับ ถึงไม่สวยนี่ก็แพงนี่คือพิมพ์เบอร์หนึ่งนะครับไก่หางพวง ใครสนใจก็กริ้งกลางมาได้นะครับมีพอแบ่งปันให้ได้แต่ไม่ถูกนะครับ ราคาพอพอประมาณนะครับแต่ไม่เท่าเซียนใหญ่แน่นอนครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับให้ เอฟ ซี คนโชคดีสวัสดีครับ